สวัสดีครับผมเบสพาตะลุยวันนี้ผมก็มารีวิว การ์ตูนเมื่อประมาณ สี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนนะครับ อันนี้เป็นเออิชิสมองกลครับ เสนอฉายทางช่องห้านะครับ สำนักพิมพ์ยอดธิดานะครับ ตอนยอดนักประดิษฐ์ครับ นี่ครับประมาณนี้ก็ นี่ครับอาจารย์ฟูจิโกะนะครับ เคยดังครับเรื่องนี้เขาก็เลยต้องมาตีพิมพ์ใหม่ นี่ครับตรงสันเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย เออิชิสมองกลเขาจะกรีดตรงสันนิดนึงนะครับอ่าด้านหลัง นี่ครับประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ก้านี่ครับหู กระดาษขาวอยู่เลยนะครับหลายปีแล้วเนี่ยครับแต่ดูสิครับ ขาวมากเลยนะครับโอ้โห นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับกระดาษขาวทุกหน้าเลยครับ นะครับนะ อืม เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะหาเวลาไปอ่านนะครับ นี่ครับอ่าเออิชิสมองกลนะครับ อันนี้เป็นมามิสาวมหัศจรรย์นะครับ เสนอฉายทางช่องเก้านะครับ สำนักพิมพ์ยอดธิดาอีกแล้วนะครับเจ้าเดิมเลย นี่ครับ นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ กระดาษขาวนะครับ เดี๋ยวทุกหน้าเลย จริงๆมันก็ไม่ได้ขาวมากหรอกครับแต่เห็นในโทรศัพท์ถ่ายโทรศัพท์แล้วมันเห็นเป็นสีขาวขาวๆอยู่เลยครับ นี่ครับอ่าเล่มต่อไปเป็นเออิชิสมองกลตอน เครื่องผสมร่างนะครับเสนอจากทางช่องห้าสำนักพิมพ์ยอดธิดาเจ้าเดิมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับของอาจารย์ฟูจิโกะเหมือนเดิมครับนี่นะครับ อ่าเราไป สำรวจข้างนะสำรวจตรงสันปก <laughs> หาดูข้างในครับ อืมนี่ครับเป็นโดราเอมอนเก้าแปดสำนักพิมพ์บันไดนะครับ อันนี้เก็บดีมากครับก็เลยกระดาษขาวจั๊วเลยนี่ครับ <coughs> นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กับ โดราเอมอนเก้าแปดนะครับอ่ะเรามาเรียงทุกอันให้ดูนะครับ มามา นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกเล่มเลยครับเออิชิโดเรมอนมามินะครับ นี่ครับการ์ตูนดังในอดีตนะ